การสอนลูกศิษย์ให้เล่นดนตรีด้วยความรู้สึกภายในไม่เน้นตัวโน้ต นอกจากจะคืนความมั่นใจให้กับเกอร์ทรูดหลังฝึกเล่นคลาริเนตมานาน 3 ปี ยังเปลี่ยนความคิดของ Glen Holland อดีตนักดนตรีคลาสสิกมืออาชีพ ให้เข้าใจถึงความหมายของการเป็นครู และพลังของดนตรีที่สามารถพลิกชีวิตผู้คนได้ Mr. Hollands Opus เป็นภาพยนตร์อเมริกันปี 1995 ที่นำเสนอความมุ่งมั่นของครูสอนดนตรี ผู้เป็นเหมือนแหล่งความรู้และเข็มทิศที่ช่วยชี้ทางให้กับนักเรียน นอกจากนั้นยังทำให้เห็นว่าความรักและความเข้าใจของคนในครอบครัวนั้น คือแรงบันดาลใจที่ช่วยให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่เลวร้ายในชีวิตไปได้ โดยได้ริชาร์ด ไดรฟัส นักแสดงมากความสามารถมาถ่ายทอดบทบาทครูฮอลแลนด์ได้อย่างเข้าถึง จนได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมบนเวทีออสการ์และลูกโลกทองคำ
There's a somebody I'm longing.
ติดตามเส้นทางกว่า 30 ปีของฮอลแลนด์ในสายอาชีพครู ที่จะทำให้รู้ถึงพลังของดนตรีที่ช่วยสานฝันให้ผู้คน และเปลี่ยนตัวโน้ตเล็กๆ ให้กลายเป็นบทเพลงที่ตราตรึงใจใน Mr. Hollands Opus บทเพลงจากใจของครูฮอลแลนด์ Thai เธียเตอร์ 22 นาฬิกาคืนนี้ทางThaiPBS